Cheating Gamer นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Armored Core นะครับผมภาคที่ หก แล้วนะฮะ วันนี้เราจะมาทดสอบสูตรโกงเกมนี้กันนะครับ เราจะไปดูกันครับว่ามีสูตรโกงอะไรบ้างครับเกมนี้ เพียบเลยนะครับผม ก็ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมช่องนี้ถึงต้องใช้สูตรโกงนะครับก็ เรานะครับใช้สูตรโกงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเวลาเล่นจริงก็ อาจจะไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้สูตรนี้สำหรับการเล่นโหมด multiplayer กับใครและโปรแกรมโกงเหล่านี้จะไม่สนับสนุนให้ใช้กับโหมดออนไลน์ได้นะครับผมส่วนตัวผมเองก็ จะเป็นคนที่ทำงานประจำนะครับก็ค่อนข้างจะยุ่งพอสมควรนะครับในการ ทำงานนะครับเช้าเย็นนะครับผมก็ จะไม่มีเวลามาเล่นเกม มากเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นผมก็ เหมือนใช้ตัวช่วยนะครับตัวผมเองก็ชอบที่จะเสพกราฟิกของเกมต่างๆนะครับก็เกมนี้ก็ภาพสวยน่าดูนะครับผม เลยอยากจะมาลองทำดูนะครับผมแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเกมที่ผมทำไว้นะครับก็ลองไปกดย้อนดูกันได้นะครับผม เอาละครับ เราก็ดูที่หน้าจอเลยครับว่าตอนนี้มีเกมอะไรบ้างนะเอ้ยมีสูตรโกงอะไรบ้างนะครับผม เราไปเริ่มกันที่ สูตรเอ่ออะไรดีอะ อมตะไหมอันนี้ก็คืออันแรกก็คืออมตะนะครับเดี๋ยวไล่ไปเลยกันอันนี้เป็น Energy นะครับก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ การเหาะเหินเดินอากาศหรือเปล่า นะครับก็ไม่ปืนไม่ overload นะฮะยิงได้เรื่อยๆกระสุนไม่จำกัดครับแล้วก็ ไม่มีการ reload นะฮะก็คือจริงๆกระสุนไม่จำกัดก็ไม่ต้อง reload ด้วยนะครับ แล้วก็มี Instant Weapon Cooldown Weapon ก็จะไม่ cooldown นะครับ อันนี้ผมลองใช้แล้วก็ยังไม่เข้าใจนะ Instant Weapon Charge นี่ก็คือมันไม่ต้องชาร์จนะครับก็คือชาร์จแป๊บเดียวก็คือเสร็จเลย โอเคแล้วก็อันนี้ก็คือเวลา reload ก็ สแกนอ๋อเป็นตัวสแกนนะครับ cooldown ไม่จำกัด นะผมอันนี้ก็เป็นเอ่อ Infinity Repair Kit ก็คือตัวเพิ่มเลือดไม่จำกัดครับ แล้วก็ Defense Multiple อันนี้น่าจะเป็น อืม ถึกหรือเปล่าป้องกัน ไม่จำกัดอันนี้ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันเนาะ ต่อไปก็อันนี้ก็เป็นเงินนะครับในเกม อันนี้ Infinity โอ เอส ที Chip อันนี้ผมยังเล่นไม่ถึงไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร นะอาจจะเป็นค่าอะไรอัปเกรดอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ทำให้ เอ่อศัตรู overload นะครับยิงเราไม่ได้มั้ง แล้วก็ one hit kill นะครับก็คือยิงทีเดียวตายนะครับ อ่า damage multiple ก็คือการที่เราจะทำให้โจมตีแรงขึ้นครับคูณเท่าไหร่ก็ว่าไปคูณสองคูณสามนะครับ Freeze Mission Time ก็คือทำให้เวลา mission ไม่เดินแล้วก็ อันสุดท้ายคือ Set Game Speed ก็คือ ทำให้เกมเร็วขึ้นนะครับเคลื่อนไหวไวขึ้นนะครับแต่เวลาก็จะเดินไวขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวเราลองไปเริ่มที่ ทั้งเซตนี้กันเลยดีกว่านะครับก็คือเราจะทั้งอมตะแล้วก็ใช้พวก กระสุนไม่จำกัดไม่ต้อง reload นะครับผม อ่ะลองไปดูกัน นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ยิงนะครับ กระสุนที่จอเห็นสังเกตว่าขึ้น เก้าสิบเก้า แล้วใช่ไหมฮะ ก็ แล้วก็ยิงไปจะไม่มี reload สมมติผมยิง missile ใช่ไหม ก็ไม่มี reload ครับนี่จริงๆ ปกติมันจะขึ้นทางด้านขวาว่า reload ก็ไม่ขึ้นแล้วนะ โอเค นี่ผมก็ติดตั้งปืนมานะ แล้วก็ missile จัดเต็มมาเหมือนกันครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองยิงศัตรูกันนะครับผมว่าเป็นยังไง อ่ะ นี่เราสังเกตว่าแถบ mana แถบ energy <laughs> ไม่ใช่ mana แถบ energy ไม่ลดเลยนะครับ ก็คือเราพุ่งได้ตลอดหรือสไลด์ได้ตลอดนะฮะ ก็ยิงได้ตลอดนะครับ missile ก็รัวๆนะครับ แรงจัดครับ อันนี้ เป้าหมายต่อไปตรงนู้นเนาะ โอเค ฟึบ ชึบ นะครับ ยิง ยิง อันนี้ยังยิงสองทีเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลอง ลองให้มันยิงผมดูบ้างอะว่าเลือดเราลดไหมนะครับ ก็ นี่นะครับ ไม่ลดเลยนะครับ ค่า เอ พี ทางด้านซ้ายมือไม่ลดเลยนะ ตรงนี้นะครับ ไม่ลดเลย แล้วก็ เดี๋ยวเราจะลองไปดูสูตร เอ่อ เป็นอะไรดีอะทำให้ศัตรู overheat overload แล้วกันนะครับ ศัตรูมันก็จะยิงไม่ได้นะ ผมกดไปแล้วครับ ไม่รู้ติดหรือเปล่า ทำไมตัวนั้นมันยิงรัวจัง อ่ะ ศัตรูน่าจะ overload แล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ สูตรนี้ไม่รู้ติดหรือเปล่าแต่ยังยิงมันยังยิงเราได้อยู่นะ เดี๋ยวเราไปสูตรที่ one one hit kill ดีกว่า ก็คือเราจะยิงศัตรูทีเดียวตายนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบดู นี่นะครับ นี่นะครับ ทีเดียวนะครับ ก็ตายเลย ทันที ครับ หมดหลอดเลยทีเดียว อันนี้เรายิงใกล้ๆได้ไหม missile อ๋อ มันไม่โดนเนาะ ระยะใกล้ เฮ้ย อันนี้ทีเดียวไม่ตาย <laughs> ติดโล่ เฮ้ย ทำไมอันนี้ถึกจัง ขนาดผมทำสูตรโกงนะ ยังไม่ตายเลย โอเค เรียบร้อย เราไปลองดูสูตร เอ่อ เวลาของ mission เนาะ มันอยู่ตรงไหนวะ อันนี้ไม่มีหรือเปล่า จะ freeze เวลาของ mission ก็คร่าวๆก็ เอาเฉพาะสูตรที่แบบ ใช้ได้นะครับ เล่นดูอะไรเงี้ย โอเค อันนี้ก็เราทำอะไรเรียบร้อยแล้ว ไปต่อเลยดีกว่า เราจะได้ไปลองดูสูตรไอ้โกงเงินดูนะครับว่า เป็นยังไง อ่ะ โอเค missile มันต้องอ้อมหน่อยเนาะ โหเพียบเลยว่ะ แต่ผม ผมก็ยังคิดว่ามัน มันไม่มีสูตรยิงรัวนะ คือ missile เนี่ยมันยัง มันยังยิงไม่ได้ได้ไม่รัวนะครับ เนี่ยมันกดรัวๆไม่ได้ ก็ต้องรอแบบ เหมือนรอแอนิเมชันเหมือนรอต้องรอกระสุนตกก่อนนะแล้วเราถึงจะซ้ำได้นะครับ ถึงจะกดยิงอีกทีได้ แต่แค่นี้ก็โกงมากแล้ว <laughs> ก็เรียกได้ว่าคืออาจจะทำให้เกมไม่สนุกนะ ก็ ใครที่จะคิดจะเอาสูตรโกงมาใช้ก็จะทำให้ เอ่อความสนุกของเกมมันลดลงไปอย่างแน่นอน อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ แต่บางเกมผมต้องบอกว่าบางเกมก็ ทำให้เกมนั้นสนุกขึ้นได้นะครับ เวลาที่เราเล่นจบแล้วหรือเราเบื่ออย่างเงี้ยเราก็ หาสูตรโกงมา เอ่อเล่นหลังจากเล่นจบแล้วอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งในการเล่นเนาะ อย่างเช่นเกมที่แบบ เอ่อ รบสู้รบหรืออะไรผลิตกองทัพอะไรเงี้ย มียิงนิวเคลียร์รัวๆอะไรเงี้ยผมก็หามาเล่นนะ หลังจากที่เล่นจบไปแล้วอะไรเงี้ย แต่หลักๆผมก็ โหลดมาก็จะแบบเน้นเสพในเรื่องไวๆหรือเสพกราฟิกไวๆนะครับ ก็ จะ เล่นสูตรโกงพวกนี้แหละ มันไม่มีมันแบบไม่มีเวลามานั่งเล่นนานๆนะครับ เพราะว่า โหเกมสมัยนี้มันออกมาแบบเยอะมาก แล้วก็แต่ละเกมก็ใช้ชั่วโมงในการเล่นเยอะนะครับ เราก็ยังมีอย่างอื่นต้องทำหลายอย่างเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดู สูตรโกงที่เป็นสูตรโกงเงินแล้วกัน อันนี้ผมตั้งเงินไว้ โอ้ผมไม่ได้ปิดหน้าจอดิเมื่อกี้ อาจจะไม่เห็นเนาะ แต่เดี๋ยวเรามาดูสูตรโกงเงินดีกว่า ต้องเมื่อกี้ต้องขอโทษด้วย อาจจะไม่เห็นสูตรยิงทีเดียวเนาะ เดี๋ยวเราลองไป กันใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้ผมตั้งไว้ สี่แสนแปดนะครับ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มดูเป็นกดอะไร กดทศนิยม เป็นห้า ห้าแสนนะครับ แล้วผมก็จะลองซื้อปืนดูนะ อ่ะ อันนี้เงินมันเด้งมาแล้ว ห้าแสน ยังไม่ ยังไม่ทันซื้อเลย เงินเด้งมาแล้ว ห้าแสน เรียบร้อยนะครับ ก็ อืม มีอะไรอีกอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร โอ เอส ที นี่ผมอาจจะยังเล่นไม่ถึงหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่อันเนี้ยถ้าเราใช้สูตรโกงก็คือเงินจะไม่ลดด้วยนะ ถ้าเราซื้อปืนไปก็เงินไม่ลดนะครับ เดี๋ยวลองซื้อให้ดู นี่ครับ ซื้อไปแล้วก็เงินยังเหลือ ห้าแสนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลองกลับไปที่ mission กันดูใหม่ดีกว่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเมื่อกี้ คือ ไม่ได้ปิดหน้าจอตัวโกงไปอาจจะไม่เห็นนะ ตัวสูตรยิงทีเดียวตายแล้วก็ เดี๋ยวเราลองปรับเป็นสูตร เซตความไวด้วยดีกว่าเนาะ อืม อัน damage multiple นี้ไม่ต้องแล้วเพราะเราทำสูตรยิงทีเดียวตายแล้ว แล้วก็ freeze timer เหรอ game speed ดีกว่า control ลบ เอ เราเป็นอะไรได้บ้าง control ลบได้ไหม โอเค เอ้ย ไม่ใช่สิ control ลบ control บวก เอ๋ อ๋อ โอเค control ลบ อ่า เราเพิ่ม speed เกม เป็นเดี๋ยว ผมเข้าเกมก่อน ต้องรอมันโหลดอีก อ่า เป็น control ลบอีก หรือว่าจะให้เพื่อนๆดูตอนที่มันยังไม่นี่ดี เอ้ย อันนี้แหละ ผมว่ามันเร็วแล้ว เดี๋ยวดูนะ เอ่อ เอาบวกอีกหน่อยดีกว่า เอาให้เร็วขึ้นอีกหน่อย เป็น สองจุดแปด นะครับ speed สองจุดแปด อ่า ซ่อนหน้าต่าง อันนี้ก่อน โอเค เอามาดูกัน <laughs> มันวิ่งเดินไวมาก นี่ครับ เกมมันเดินไวมาก แต่ศัตรูมันก็จะเดินเร็วด้วยนะ เนี่ย เห็นไหมครับ ศัตรูมันจะไวขึ้น นี่ยิงทีเดียวตาย ก็คือทีเดียวร่วงเลยนะฮะ บอสเบิร์ดก็ทีเดียวร่วงเหมือนกัน ก็ค่อนข้างจะโกงนะ แต่ แต่เกมนี้มันไม่เหมาะกับการใช้สูตรโกงแบบ แบบนี้เลยนะ มัน มัน มันทำให้เกมไม่สนุกอย่างแรงเลยนะ ต้องบอกไว้ก่อน แล้วภารกิจ อ้าว ชนะเลย <laughs> เอาเมื่อกี้บอสเหรอ ทีเดียวตาย <laughs> จบเลยทีเดียวนะ โอ้ มันไวยัน interface เลยนะ หน้าจอหน้าจอ มันจะไวขึ้นนะครับ โอเค เราเรียบร้อยก็จบกันไปแล้วเนาะ มีอะไรอีกไหม สูตรโกง ผมว่าน่าจะครบถ้วนแล้วนะ อันอื่นๆเนี่ยเราไม่ได้ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้นะ ใช้ไปก็ไม่ค่อยแบบว่าจะเห็นผลละ รู้สึกตอนนี้เกมผมเริ่มกระตุกแล้ว เพราะว่า มันเร่ง speed จัดนะฮะ ไหนเราดู เอ่อ เราปิดหน้าจอก่อน โอเค ก็ ยังไงเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ก็เกมนี้ไม่แน่ใจว่าจะมาเล่นอัดเล่นให้ดูไหม มีเกมที่ยัง อัดเล่นค้างอยู่คือ Shadow Gambit นะครับ ก็ ว่าจะไปนั่งเล่นเกมนั้นอยู่ เกมนั้นก็ มัน ใช้สมองเยอะนิดนึงชอบนะครับ ก็เล่น แต่ละแมตช์แล้วก็เดี๋ยวจะ แคปอัดมาให้ดูแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ยังไง Cheating Gamer ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ